พี่ไปนะ
ไอ้วอก ไอ้วอกเออ ไอ้วอกพี่ไปช่วยน้องแล้ว
เลื่อนเป็นปลาไหลใส่สเก็ตเลยนะ พอใจจ๋า พี่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เรากินข้าวกันสองคนก็ได้ จริงๆวันนี้นะพี่กะว่าจะทำปลาไหลผัดเผ็ดให้พอใจกินสักหน่อยแต่เสียดายมันใส่สเก็ตหนีไปแล้ว
นี่รู้ไหมโอ้โหตอนเมื่อกี้นี่นะตอนไปเอาไอ้วอกจากโรงพักนะตื่นเต้นมากๆนี่เหนื่อยน่าดูเลยรู้ไหม
เหรอ
ใช่
แล้วตำรวจเขาว่าไงบ้างอะ
ตำรวจก็จะไปว่าอะไรล่ะทิพย์เขาก็ปรับอย่างเดียวอ่ะ อ๋อแต่เขาก็บอกมานะบอกว่าให้ไปบอกไอ้วอกด้วยว่าหัดขับรถให้มันระวังระวังหน่อยแล้วถ้าเกิดว่างเนี่ยก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเอาไว้ด้วยเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองไง
เหรอ
อืม
แล้วไปเที่ยวผับมาสนุกไหม
อ๋อไอ้ส่วนนั้นก็ฮะ
ต่อทิพย์รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกอะนะ ตั้งแต่พี่กอบแกล้งปวดท้องรวมถึงวอกโดนจับแล้วก็ไปนัดแม่นาเดียไว้ที่ไหนอะฮะทำไมต่อทำไมต่อจะต้องสร้างเรื่องให้มันวุ่นวายขนาดนี้ด้วยเพียงเพื่อจะออกไปเที่ยวกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้
รู้บ้านเขาอยู่บางนา
ก็ทิพย์ไม่ได้อยากรู้นี่
อ่า
ต่อ ต่อเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเกิดว่า พอใจเขารู้เนี่ย จะเสียใจขนาดไหน
รู้แล้วอะ แต่แหม ก็ตอนนี้เนี่ยเรารู้กันอยู่สองคนนี่จ๊ะใช่ไหมแล้วต่อก็รู้ด้วยว่ายังไงเนี่ยทิพย์ก็ไม่มีวันบอกพอใจเพราะว่าทิพย์เนี่ยเป็นแฟนเก่าที่สุดแสนจะน่ารักของต่อใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีประโยชน์หรอกจะต่อ ทิพย์ถามจริงๆเหอะต่อเคยรู้สึกผิดบ้างไหมอะทำไมอะแทนที่จะอยู่กับน้องสาวตัวเองกลับออกไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่น แล้วไงอะแล้วถ้าเกิดว่าน้องสาวตัวเองเขารู้เรื่องขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
รู้แล้ว
รู้แล้ว รู้แล้ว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 ตลอดเลยแล้วก็ยังทำอีกทุกทีเลยแล้วไงอะพอโดนจับได้ทีไรก็บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วแล้วยังไงก็ไม่เคยเข็ดแล้วก็จะกลับไปทำอีกอย่างนี้ทุกๆครั้งเลยอะทำไมล่ะต่อทำไมต่อถึงไม่เคยเรียนรู้เอาความผิดของตัวเองเนี่ยมาบอกตัวเองว่าเนี่ยมันผิดมันไม่ดีมันไม่ควรทำแล้วก็ไม่ทำอีกทำไมถึงต้องชอบทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโต
นี่ทิพย์ ทิพย์ไม่ต้องย้ำให้ต่อฟังหลายๆครั้งหรอกนะ ต่อบอกว่าต่อรู้แล้วก็แปลว่าต่อรู้แล้ว นะครับ
ต่อเขารู้ใช่ไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนทิพย์ไปหยุดแค่นี้แน่ แต่ว่าตอนเนี้ย เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
อ้าว กลับมาแล้วเหรอพี่ต่อ นี่ แล้วพี่วอกเป็นไงบ้าง